สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห แนวรับมาเป๊ะที่เดิมอ่ะหนึ่งสามสามแปดนะคะ
ครับ
เออแล้วไงวันจันทร์อ่ะเออเอาไง
แต่ปิดแบบว่า ต้องทำการบ้านกันหนักเลยนะครับปิดตรงที่โซนต่ำนี้
เออเออเอ็ดว่าไง เอาอยู่ไหม
จริงๆดูแบบนี้แล้วเสี่ยงมากนะครับ ที่วันจันทร์นะครับ
อืมอืม
ถ้าไม่มี sentiment บวกจริงเนี่ยเซ็ตน่าจะมีกระแทกลงไปทำ
ค่ะ
low ใหม่นะครับ
โอ้โหโล
โอ้
เอ็ดดูอ่ะ
จริงๆก็ถ้าเกิดดูแนวรับถัดไปนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยสิบห้านะครับ
โอ้โห
โอ้โห
มีโอกาสที่จะหลุดเหมือนกันนะครับ
หลุด โอ
มีโอกาสหลุ้ดด้วยเหรอครับ
หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะหลุดเอ่อหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้าลงไปที่หนึ่งสามหนึ่งห้านะครับ
อ๋อ
อืมถ้าหลุดตรงนั้นอีกไปตรงไหนล่ะ
ครับเพราะว่า ถ้าหลุดตรงนั้นก็คงดูต้านจิตวิทยาที่พันสามร้อยนะครับ
อื
พันสามโอ้โ
ม
ครับถ้าหลุดพันสามร้อยเนี่ยนะครับ
ห
ก็ต้องขยับไปอีกนะครับ ไปดูที่หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
เอา
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
สองร้อยเซน นี่ปกติเอสเขาจะมองอะไร
ครับผมครับ
positive มากไงวันนี้เขามองให้แบบน่ากลัวเลยว่าแต่เสียงเขาเนิบ
โอ้แต่
คือ
นาบ
คือจริงๆแล้ว sentiment ตอนช่วงท้ายเนี่ยเห็นชัดว่านักลงทุนค่อนข้างกังวลนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะถือหุ้นข้ามสัปดาห์กัน
อืม
คือสิ่งที่เป็น key เนี่ยก็อย่างที่เคยแจ้งไว้นะครับ ก็คือต้องดูเรื่องของภาคเศรษฐกิจในประเทศ มันมีหวังที่จะฟื้นไหมสัปดาห์หน้าก็คือเรื่องของภาคส่งออกที่ต้องตามดูนะครับ
ค่ะ อืมอืม
ถ้าฟื้นเนี่ยก็พอมีอะไรให้คาดหวังได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแรงขายต่างชาติต้องชะลอลงกว่านี้นะครับ
อืม
นักลงทุนถึงจะกล้าเข้ามามากขึ้น ตอนนี้ก็คือทุกคน wait and see นะครับก็เป็นการปรับพอร์ต
ค่ะ
short มาเรื่อยนะครับ
ค่ะเอสอืม
ตลาดก็เลยเป็นภาพของการไหลลงมาค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ
เนาะลงแรงเหมือนกันที่เอสบอก
ครับผม
ลงแรงครับ
เมื่อช่วงเช้าเราคุยกันยังเขียวๆอยู่เลยนะ อืม
ใช่ครับก็ยังแกว่งๆอยู่
คิดว่าน่าจะไปได้แล้วที่เอสดู
ครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ถ้างั้นกลยุทธ์คนที่ถือทีเฟกเป็นยังไงบ้างคะ
ตัว ทีเฟกอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ คือตอนนี้มันคือผันผวนระหว่างวันเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆ SET fifty Future เนี่ยยังไม่ลงมาทำ low นะครับ
ค่ะ
low เดิมมันอยู่ที่แปดแปดหกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่แปดเก้าสามนะครับ ก็รอดูนะครับ แนวรับที่แปดแปดหกนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็อาจจะลงไปค่อนข้างลึกนะครับ อาจจะไหลไปที่แปดร้อยหกสิบนะครับ
ฮะเอ๊ะ อะไรนะ
แปด แปดร้อยหกสิบนะครับ
แปดร้อยหกสิบนะฮะ โลเดิม
ถ้าหลุด ถ้าหลุดแปดแปดหกนะครับ
ถ้าหลุดแปดแปดหกจุด
แปดแปดหก
แปดแปดหกคือ low เดิมครับ
ที่เกิดขึ้น
โอ้โห
โอ้
ครับผม
ตอนนี้มันแปดเก้า แปดหก
ครับ
ไปอีกห้าสิบจุด
แต่จริงผมก็มองว่าตรงนี้downside มันก็ไม่น่าจะเยอะมากเว้นแต่มีข่าวร้ายใหม่ๆเข้ามานะครับ
อืมอืมไอ้ที่พี่กลัว
จริงๆโดยรวมเนี่ยยังหวังว่าเซ็ตจะเป็นภาพของการค่อยๆฟื้นตัวมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ SET fifty เนี่ยผมว่าถ้าเกิดไม่ไม่ชัวร์เรื่องเทคนิคเนี่ยผมว่าอาจจะรอไปก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเข้าไป bet มากเพราะจริงๆแล้ว
อืมอืม ค่ะ
valuation ของเซ็ตมันค่อนข้างถูกแล้วเหมือนกันนะครับมันมีโอกาสที่จะแกว่งตัวฟื้นกลับได้ง่ายๆครับผม
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เสียงเสียงอ่อยเลยนะกรภัทร <laughs> เสียงอ่อยเลย
เดี๋ยว
เมื่อเช้าพี่ม่อนท่าทางจะดีนะโอ้พอตอนเย็นนี้โดนเลยเนาะโดยเฉพาะอินทัศน์นะกดลงหนักเลยนะ
ลงลงเยอะเหมือนกันครับอินทัช
อืมอินทัศน์หลุดหลุดมาเจ็ดห้าเจ็ดห้าเลยนะ
ใช่ครับหลุดมาเจ็ดสิบห้าจุดห้า
โอ้เยอะนะครับ
นะครับ แนวรับก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดห้า นะครับ
เจ็ดสิบสี่จุดห้า
ซึ่งเป็น
นะครับ
ไปอีกบาทเนาะลงไปอีกบาทนะอินทัช
ใช่ครับผม ครับผมอีกบาทหนึ่ง ครับ
โอ้อินทัชจริงๆนะฮะมีช็อตเด็ดของเขาไม่รู้จะเฉลยเดี๋ยวโดนด่าหรือเปล่าเมื่อวานนี้ไปเจอทางด้านเจ้าของหุ้นเจ้าของข่าวหุ้นธุรกิจพูดถึงอิน
ครับ
ครับ
ทัชอยู่
ครับ
แต่แต่เอสมองว่าอินทัชหมดหมดเสน่ห์หรือยังปีปีต่อไปเนี้ย
ไม่หรอกครับจริงๆอินทัชเป็นหุ้นปันผลสูงแล้วก็ฐานกำไรก็เติบโตนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เนี่ย
อ๋อ
ถ้าถามว่าไทยคมนะครับแอดวานซ์แล้วก็ตัวเซลล์อินโฟเนี่ย
ค่ะ
สามตัวนี้เทียบอินทัชอินทัชถูกกว่านะครับ เพราะว่า trade discount อยู่ประมาณ
อ๋อ
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คิด เอ็น เอ วี ณราคาปัจจุบันนะครับ ก็คืออินทัชหลักๆก็ถูกกว่าแอดวานซ์นะครับ
เดี๋ยว ค่ะค่ะ
จริงๆผมว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องกังวลเรื่องของเอ่อทางซีด้าขายออกมามากกว่านะครับราคาเลยลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะอ๋อสภาพคล่องอืม
ถ้าพ้นเรื่องนี้ไปเนี่ยนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวคงฟื้นตัวได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อ่าได้ค่ะเอสเดี๋ยวติดตามคืนนี้ของอเมริกาเนาะว่าเป็น
ทัช
ครับผม
ทิศทางไหนนะอ่ะอ่ะพักผ่อนพักผ่อน
ครับสวัสดีครับ